สวัสดีค่ะ แม่เจสันมาเข้าป่าหาเห็ดเด้อจ้ะเด้อ ได้แล้วเห็ดผึ้งหวาน สิย่างเข้าไป เบิ่งเห็ดถั่วกันอยู่ฝั่งนั่นจ้ะ ไป มาลุยกันต่อไปเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้แม่เจสันมาผู้เดียวจ้ะ ได้แล้วค่ะ เห็ดผึ้งหวานนี่แม่ฉันบ่บ่ได้เฮ็ดคลิปเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวเราไปเบิ่ง คลิปเก็บเก็บเห็ดถั่วกันค่ะ แม่น้ำน้อยๆแล้วก็จะย่างขึ้นไปจ้ะ ไป มื้อนี้คุณอดบ่ได้มาน้ำแม่เด้อมื้อนี้เฮ็ดงาน แม่เจสันหยุด ไปบุกป่าไปหา เห็ดถั่วกันอีกจ้ะ ไป ลุยกันเก็บเห็ดถั่วกัน นี่เห็นแล้วพี่น้องจ้ะมาแล้ว หมูหมูเฒ่าตายก็มีจ้ะ หมูพอเก็บได้ก็มีทางผุน ไป เขาก็เก็บเอาพี่น้องจ้ะเพราะว่าฝนตก ฝนตกเกือบทุกมื้อ ฝน ยังมีพอให้เก็บอยู่จ้ะ ไป ตะปูตะปีน้อยๆก็มีอยู่ดอกคนเดียว อ่ะ ไป เห็นบ่ ยังมีให้เขาเก็บอยู่จ้ะ อันหมู เฒ่าแล้วกับไปเยอะเลยจ้ะคุณ ยังให้เขาเก็บอยู่ เอาเก็บกันเลยได้จ้ะเด้อเก็บกันเลยบานนี้ ตั้งกล้องแป๊บนึง อ่ะลุยเก็บเลยจ้ะ อันนี้ กระต้าเห็ดอัน เห็ดผึ่งหวานจ้ะ อันนี้สิเก็บ ใส่ถุง เห็ดถั่ว ไป ลุยตัดขากันเลยจ้ะ มา เดี๋ยวมันเสียน เถ่าโดยที่เฮาบ่ได้เก็บพี่น้องเอ้ยเสียดาย เห็ดถั่ว นี่เด้อจ้ะ เห็นอยู่นะ มันจะได้เห็นในกันนั่นนะ เห็นบ่ มาบ่ทันดอกจ้ะเห็ดถั่วมันเกิดมาก่อนปีนี้น่ะเกิดไวโพด มื้อนี้วันที่ สิบหกเดือนเก้าเด้อจ้ะ สิบหกเดือนเก้าสวีเดน ของทั่วโลกนี่ละมัน วันที่สิบหกมื้อนี้หวยออกบ่แม่นเด้อฮะ แม่นบ่ อืม มื้อนี้หวยออกนี่นะวันที่สิบหก แม่เจสันพามาเก็บเห็ดมื้อนี้วันหยุด ก็เลยเก็บไว้เลยพี่น้องจังซั่นมันสิ ไปก่อนเฮาเสียได้บ่ได้เก็บดิ นี่ นี่ เห็นบ่ ไป เดี๋ยวไปก็ละบ่ได้มีเก็บให้เฮา นี่นั่นแหละ อ่ะ คุยกันดีค่ะ ยังมีพอให้เฮาเก็บอยู่เก็บไปเลยบัดนี้ เห็นบ่พี่น้องจ้ะ หมู่แก่แล้วก็ปล่อยไป เอามวนอ่อนเอา นี่ อันนี้เถาไป ยังขาดู เห็นบ่ เอาขาได้เยอะมั้งนี่ เอาขาเนาะ นี่ ไป หันไปทางนี้ป่ะนี่ อันนี้ก็อันนี้ หันเอาอีกอ่ะ โอ้ย อันนี้มันนั่นแล้ว ปุ่น เถ่าตายอ่ะ ไปแล้วไปบ่ทันมันดอก มัวแต่เหตุการณ์เหตุงานแต่ว่าหมู่เกิดกำลังก็สิเกิดขึ้นก็มีได้พี่น้องจ้า เฮาสิมาอีกเที่ยวหลังสิมาเบิ่งอีกบ่ว่ามันสิเกิดเฮาอีกบ่ เสียดายให้ ไป หมูตะปุตะปิผุ่นกำลังที่เกิด อันนี้คือกัน นี่ เก็บ ให้เจสันนั่น เอาขึ้นมาไว้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ แล้วค่อยนั่นทีเดียว ตัดขา มาทางนี้ ลุยเก็บอีกจ้ะ นี่ อ่าลุยอีกเด้อ อ่ะ ลุยเก็บอีกจ้ะ นี่ เห็นบ่ สวยสวย อ่ะ เออ มา เก็บน้ำแม่เจสันบาดนี่ เห็นบ่ นั่งเบิ่งเพิ่นเพิ่นเก็บ เห็ดน้ำกันเด้อจ้าเด้อ นี่ เห็นบ่จ้ะ อ่ะ อันนี้ได้บ่ โอ้ย เฒ่าแล้วพี่น้องจ้า อันนี้เด้ อันนี้ก็เฒ่าแล้ว อ่ะ ปล่อยไว้ซะเนาะบัดนี้ เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ยหมูนี่เฒ่าแล้วนี่ เนี่ยเฒ่าแล้ว โอ้ย นี่ อันนี้งามอยู่นี่ เห็นบ่ ไป ลุยต่อจ้ะ เอ้ย ได้ละ พุ่นมันมีอีกโยมอยู่ทั้งพุ่น ไป ลุยกันต่ออันนี้ก็เฒ่าแล้วพี่น้องจ้า ขาใหญ่ให้ค่ะ นี่ อ่อนซ้อนน้ำบ่ ดู อ่า ลุยกันต่อจ้ะ ขาอวบเลย อันนี้ มีได้หลายเห็ดเด้อมื้อนี้ เห็ดผึ้งหวานก็ได้ ยังบ่ได้เฮ็ดเฮ็ดคลิปเก็บเห็ดผึ้งหวานเด้อจ้ะเด้อ อืมดู อันนั้นสิได้บ่มันแม่นเฒ่าแล้วบ่ ขอเบิ่งหน่อยเด้อ นี่ มันได้อยู่บ่จ้ะ นี่ ได้อยู่แล้วเนาะมันบ่ซ้ำเฒ่าปานใดเอาตัดขากันจ้ะ เก็บแล้วก็อยากตัดขาให้เห็น หมู่เขาตัดขาเสียมันก็จะอยู่หม่องเก่า คลิปนี้ขอเป็นกำลังใจให้แม่เจสันเด้อจ้ะ เอายามว่างมาหาเห็ดให้เบิ่งให้เห็น ขอกดไลค์กดแชร์ให้แม่เจสันอีกจากแม่เด้อจากรอบนี้เด้อค่ะเด้ออ่ะ นี่ ตัดแล้วก็สิเป็นจังสี ไป ลุยกันต่อจ้ะ อ่ะ นี่ เห็นว่าพี่น้องจ้ะ คลิปนี้ก็เฮ็ดได้ พอให้หัวเห็นก่อนเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์คลิปหน้ากันต่อ อาจจะมีเจสันน้อยมานำหรือว่าพี่โอ๊ตมานำ ไป กด subscribe ให้แม่เจสันได้เด้อจ้ะเด้อนี่เฮ็ด กองนี่แล้วแม่เจสันก็จบคลิปเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวค่อยมาพ้อกันใหม่จ้ะ ไปแล้ว ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะจบคลิปสั้นๆม่วนๆ ให้หัวเห็นแม่เกสันมาหาเห็ดทั่ว รอบที่สองที่สามที่สี่ <laughs> เดี๋ยวสิมาเรื่อยๆค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ เดิน ไปแล้ว